สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดมินมาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ซึ่งแอดมินก็คัดสูตรมาแบ่งปันกับท่านสมาชิกนะครับทั้งหมดก็ 5 สูตรนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแผงเหมือนเดิมนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็แทนค่าด้วยตัวเลขและ ช่องด้านล่างเราก็จะมาดูแล้วก็วัดกันทั้งหมด 5 สูตรนี้ จะมีหลักหน่วยตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับในงวดนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูแล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าหลักหน่วยบนนั้นในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์จะมีเลขเด่นอะไรบ้างไปรับชมหน่วยบนในสูตรที่
ก็จะเป็นครับ
1 ซึ่งเป็นสูตรใหม่แล้วก็วิธีการคำนวณนะครับ ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 7 9 0 1 2 3 นะครับกองสลากประกาศเลขก็คือ 159 เพราะนั้นเลข 9 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้จะเป็นงวดใหม่นะเราใช้ 10 รางวัลที่ 1 ก็คือเลข 5 หน่วยที่ 1 ก็คือเลข 9 แล้วก็บวกด้วย 10 ล่างนะครับ5บวก9เป็น 14 เอาตัวหน่วยคือเลข 4 นำเลข 4 ไปบวก 9 ก็คือ 13 เอาตัวหน่วยคือเลข 3 บวก2คงที่เป็น 5 ตำแหน่งนี้บวก 1 คงที่ไล่ยาวมานะครับก็จะเป็น 3 5 6 7 8 9 ก็จะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะครับในสูตรนี้จะมาหรือไม่นะแอดมินก็ยกตัวอย่างมาเพียงแค่ถัดมาตั้งแต่งวดที่ออก 372 เป็นงวดแรกนะครับงวดที่ 2 3 4 5 6 7 อันนี้จะถูกติดต่อกันเป็นงวดที่ 8 หรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับหลักหน่วยบนในสูตรที่ 2 กันต่อก็เป็นหลักหน่วยบนในสูตรที่
อันนี้ครับ
2 นะครับก็ ผลของการคำนวณในงวดที่ผ่านมาก็คือ 7 8 9 0 1 2 นะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ 159 เพราะฉะนั้นเลข 9 เลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็งวดใหม่นะเราจะใช้หน่วยล่างนะครับหน่วยครั้งที่ 2 10 ครั้งที่ 4 แล้วก็บวก 1 คงที่นะครับ2บวก6เป็น 8 8บวก1ก็เป็น 9 9บวก1ก็เป็น 10 เอาตัวหน่วยคือเลข0นะครับบวก1คงที่ไล่มา 6 จังหวะเราก็จะได้ 0 1 2 3 4 5 ในสูตรนี้นะครับจะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็แอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดที่ออก 372 เช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นสูตรใหม่นะครับแล้วเราก็มาดูกันในงวดนี้จะมีเลขพวกนี้ติดหลักหน่วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักหน่วยในสูตรที่ 3 กันต่อครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะ ซึ่งในงวดก่อนคำนวณได้ 8 9 0 1 2 3 นะครับ กองสลากก็ประกาศเลขก็คือ 159 เพราะนั้นเลข 9 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะ แล้วก็ตัดมาตั้งแต่งวดที่ออก 372 นะครับ แล้วก็เราก็จะมาวัดกันนะ งวดประจำวันที่ 1 นะครับ ก็คือเราใช้หลักแสนนะครับ คูณ 2 คงที่หลักแสนคือเลข 8 นะครับ คูณ 2 8 2 16 เอาตัวเดิมคือเลข 6 นะครับ มาวางไว้ อันนี้ก็คือเราใช้ 10 รางวัลที่ 1 อันนี้เราใช้ร้อยครั้งที่ 1 อันนี้เราใช้ 10 ครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้ใช้ 10 ครั้งที่ 4 อันนี้คือใช้หน่วยครั้งที่ 4 คูณ 2 หน่วยครั้งที่ 4 คือเลข 9 นะ คูณ 2 คงที่ 9 2 18 นะ ก็จะได้หลักหน่วยก็คือเลข 8 แล้วก็บวก 5 คงที่ รวมกันแล้วจะตกหลักหน่วยก็คือเลข 0 นะ ก็เดินหน้าไปนะ 1 จังหวะ ก็จะได้ 0 1 2 3 4 5 นั่นเองนะครับ ก็จะเด่นสำหรับหลักหน่วย ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้สำหรับสูตรนี้ จะมาไหมนะ ก็ตัดมาตั้งแต่งวดที่ออก 372 เหมือนกันนะครับ ไล่มาจะถูกไหมสำหรับสูตรที่ 3 หลักหน่วยบนในสูตรนี้ ต่อไปเราไปดูหลักหน่วยบน ซึ่งเป็นสูตรเก่าในสูตรที่ 4 แล้วก็สูตรที่ 5 ซึ่งเป็นสูตรเก่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์กันว่า เอามาเพื่ออะไรนะครับ ไปรับชมครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับ ในสูตรที่ 4 ซึ่งเป็นสูตรเก่านะ แต่สูตรเก่าเพิ่งจะหลุดนะ ก็ถือว่าพลาด ไปเข้าที่หลักร้อยนะเลข1นะครับ ไปเข้าที่หลักร้อย แต่สูตรเนี้ย เดินดีนะครับ แอดมินคิดว่า งวดที่จะถึงนี้ ก็น่าที่จะเดินต่อ หลุดเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ คิดว่า เราก็มาวัดกันใหม่นะว่าให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ เราใช้หลักพันคูณ2คงที่นะ หลักพันคือเลข0คูณ2ก็เป็นเลข0นะครับ แล้วก็10ที่1คือเลข5บวก4คงที่ เพราะนั้น0บวก5เป็น5 5บวก4ก็เป็น9นะ ตำแหน่งนี้บวก2คงที่นะครับ ก็เป็น11เอาตัวคือเลข1แล้วก็ไล่ไป1จังหวะจะได้1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นเด่นหลักหน่วยจะหลุดหรือจะมานะครับ ก็คือ 9 1 2 3 4 5 นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาวัดกันว่าจะมาหรือจะหลุดต่อ ถ้าหลุดต่อก็คงต้องพักสูตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักหน่วยบนในสูตรสุดท้าย ไปรับชมครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะ ก็ผิดนะ ก็ไปเข้าที่หลักร้อย แล้วก็ไปเข้าที่หลักสิบนะ ก็ถือว่าผิดนะครับ ผิดก็คือผิด แต่สูตรนี้แอดมินนะครับ เป็นสูตรที่ชอบแล้วก็ยึดใช้มาตลอดนะ ถึงแม้เขาจะผิดแต่มันก็เห็นไหมจะไปเข้าที่หลักสิบบ้าง เข้าที่หลักหน่วย แล้วก็เข้าที่หลักร้อยบ้าง ถึงแม้เราจะจับผิดจับถูก แต่สูตรนี้มันทำให้เราถูก 59 นะครับ เพราะว่าตัวกลับมันคือ 95 เพราะนั้นมันมีเลข 5 อยู่เห็นไหมครับแอดมินจึงคิดว่า ถ้าเขาหลุดจากหลักหน่วย มันก็จะไปตกที่หลัก 10 หรือไม่ก็หลักร้อย แต่ถ้าดวงเราดีเราก็จะถูกเหมือนงวดที่ผ่านมา ซึ่งมันเป็นเลขกลับอยู่นะครับ จะมาตามกันต่อนะว่าสูตรนี้จะเดินต่อที่หลักหน่วยอีกหรือเปล่านะ สูตรก็คือใช้ง่ายๆเลยก็คือหน่วยล่างนะหน่วยล่างคือเลข2นะครับ บวก5คงที่เป็น7นะบวก3คงที่เป็น10เอาตัวคือเลข0บวก3คงที่เป็น3บวก5คงที่นะครับตำแหน่งนี้ก็เป็น8บวก3คงที่เป็น11เอาตัวคือเลข1แล้วก็บวก3คงที่ก็เป็น4นะเราจะได้เด่นหลักหน่วยในสูตรนี้ก็คือ703 814จะมาที่หลักหน่วยหรือเปล่าในงวดนี้นะหรือจะไปที่หลัก10หรือจะไปที่หลักร้อยนะ ไม่เคยหลุดจาก3ตัวบนนะก็ถือว่า ตัดเป็นเลขเด่นได้แต่ทีนี้ ชอบมาที่หลักหน่วยนะ ก็จะสรุปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็สถิติของเขา มาที่หลักหน่วยเยอะมากๆนะ แรกๆเลยที่แอดมินได้ลงสื่อไป ถูกมาตลอดนะแล้วก็พอปลายปีก็หลุดบ้างนะสูตรทุกสูตรไม่มีสูตรใดแล้วครับที่ถูกตลอดนะก็ต้องมีหลุดบ้าง เหมือนกับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาวัดกันต่อนะว่าหน่วยล่างในสูตรนี้ จะเดินต่อไหม703 814นะครับ ทั้งหมดก็ครบแล้ว5สูตรนะครับเราก็จะ กลับไปที่แผงแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนไปรับชมครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะครับหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 นะครับซึ่งสูตรที่1คำนวณได้3 5 6 7 8 9สูตรที่2คำนวณได้0 1 2 3 4 5สูตรที่3คำนวณได้0 1 2 3 4 5สูตรที่4คำนวณได้9 1 2 3 4 5สูตรที่5คำนวณได้7 0 3 8 1 4ทั้งหมดก็5สูตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะว่าตัวชนนะครับหลักหน่วยบนชนแล้วต้องมานะครับว่า แต่ละเลขนั้นจะมีตัวชนเลขใดที่มากที่สุด ถ้าตัวชนเลขมากที่สุดก็จะเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนทันทีนะครับเริ่มจากเลข0ก่อนนะเลข0ก็มีอยู่ที่1 2 3นะครับ3สูตร ต่อมาเลข1นะ1 2 3 4นะครับมี4สูตรต่อมาเลข2นะครับ1 2 3นะก็มี3สูตร ต่อมาเลข3 1 2 3 4 5ก็มี5สูตรเลยนะครับต่อมาเลข4เลข4 1 2 3 4ก็มี4สูตรนะครับต่อมาเลข5 1 2 3 4ก็มี4สูตรนะครับต่อมาเลข6 1 1สูตรนะครับเลข6 1สูตรต่อมาเลข7 1 1 2นะมี2สูตรนะครับต่อมาเลข8นะเลข8 1 2ก็มี2สูตร แบบนี้นะครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเลข9 1 2นะก็มี2สูตร แบบนี้ สรุปนะครับสรุป งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับหลักหน่วยบนที่เด่นนะก็จะมีเลข3เด่นสุดนะ ตัวรอง เลข1เลข4เลข5เคลียร์ไหมนะครับเคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น แอดมินก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวที่1นะครับก็คือเลข ปากกาไม่ออกละ x 3นะครับเด่นสุด ตัวที่2นะครับก็คือเลข1นะ ตัวรองนะครับ ต่อมาก็เป็นเลข4นะเลข4ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ x 5นั่นเองนะครับ มาหรือไม่มาเราก็ไม่ทราบนะก็ เต็มที่แล้วสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบน ชนแล้วต้องมานะครับส่วนอีก2ตัว ที่เห็นนะก็จะมีเลข2กับเลข0นะกันไว้หน่อยนะ แอดมินใส่ตรงนี้นะครับ0และ2เอาไปเป็นตัวเลือกนะแต่เด่นสุดๆของเรานะก็คือเลข3นะตัวนี้นะ รองก็คือ1 4 5นะแต่0กับ2อ่ะมันชนกัน3สูตรถ้าสมมติว่ามันผิด2สูตร ไม่0ก็2ก็ต้องมาที่หลักหน่วยแบบนี้สรุปนะครับหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับเด่นสุดๆของเราก็คือเลข3นะตัวรองก็มี1 4 5ตัวกันก็มี0 2นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ที่จะถึงนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ดูแล้วก็วินิจวิเคราะห์นะว่าเลขหลักหน่วยบนควรจะเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็ มีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็เราก็มาค้นหากันนะว่า10หน่วยบนนั้นนะครับตรงๆในงวดนี้เราจะได้ตามเป้าหมายหรือไม่นะครับแล้วก็ทีนี้มันก็ครบทั้งหมดแล้วนะตามปักหลักของเราตั้งแต่หลักหน่วยนะ แล้วก็หลัก10นะก็ได้ตามนี้แล้วก็หลักร้อยนะครับก็ได้ตามนี้ หลักร้อยนะครับเราได้0679นะ หลัก10เราได้6013 แล้วก็หลักหน่วยเราได้ 3 1 4 5 ตัวกันก็มีเลข 2 กับเลข 0 นะครับ แล้วก็แอดมินก็ขีดรอไว้แล้วนะ จะมาไหม ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาคัดเลข 2 ตัวบนตรงๆ ให้กับท่านสมาชิกเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูกัน แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่า จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ 10 หน่วยบนตรงในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะ สำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ